สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะได้ตัดผักของเราแล้วนะคะ แต่จริงๆ แล้วเราก็ตัดไปสองสามครั้งแล้วนะคะ นี่เราตัดยอดมันไป ผักกาดโบราณเนาะ ผักกาดขาวโบราณ เราตัดยอดมันไปแล้ว มันดอกแล้วนะคะ แต่มันก็แตกยอดเยอะเลยนะคะ ผักโบราณนี้ มันจะทำให้เราเก็บแล้วเก็บอีก เก็บแล้วเก็บอีกนะคะ นี่มันกำลังจะดอก เราก็จะมาตัดดอกมันนะคะ ผักกาดจ้อนเนาะ เป็นผักกาดขาวโบราณ นี่ค่ะ มันไม่ใช่ผักกวางตุ้งเนาะ นี่ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ผักกวางตุ้ง แต่มันเป็นผักกาดขาวโบราณ ไอ้ที่เราตัดไปแล้วก็เยอะนะ มันก็แตกแขนงนะคะ นี่ เห็นไหมคะพี่น้อง ที่ตัดไปแล้วมันก็แตกแขนงออกมาอีก แล้วมันก็จะดอกอีกนะ อีก 3-4 วันมันก็ดอกแล้ว ดอกมันก็สวยๆ นะคะ เราเอาไปแกง ไปต้ม ไปนึ่ง ไปผัด มันก็จะหวานเนาะ อันนี้ที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ปลูกเมื่อไม่นานนี้นะคะ แต่มันดอกให้เราแล้ว เราได้เก็บขายแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เราได้เก็บขายแล้วนะคะพี่น้องจ๋า <coughs> ผักกาดพื้นบ้านเนาะ ใบมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีหลายชนิด หลายแบบ แบบนี้ก็มีแมงกินยอดแล้ว ผักของเราก็เป็นผักอินทรีย์เนาะ เราปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ นะคะ นี่ค่ะ เราก็เก็บไปขาย รู้สึกว่าจะสามครั้งแล้วค่ะ สามรอบแล้วนะคะ แต่มันยังมีเยอะอยู่เนาะ นี่ แต่เนี่ยเป็นผักโบราณ ผักกาดขาวโบราณ หรือผักกาดจ้อนนะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งจะแตกยอดแตกหน่อนะคะ นี่ค่ะ ใบมันจะมีหลายแบบ หลายสายพันธุ์ด้วยกัน เราก็จะเอามาปลูกรวมกันเนาะ อย่างใบหงิก ใบหยิก ใบแสก ใบกลมอะไรอย่างเงี้ย และใบยาว กาบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอามาปลูกรวมกันหมดเลย เราไม่ได้แยกมันเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์นี้เราไม่ได้แยกมันเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดพันธุ์พื้นบ้านโบราณเหมือนกันนะคะ นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันมีหลายสายพันธุ์ อันนี้ใบมันจะกลมเนาะ กาบมันก็จะเป็น ก้านมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะแตกยอดเยอะ เห็นไหมคะ นี่ยังไม่ดอกนะ แต่มันแตกยอดแล้ว อันนี้อีกแบบสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ใบมันจะเป็นแบบนี้ กินอร่อย อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ก็ปลูกรวมกันเนาะ เพราะเราไม่ได้แยกเมล็ดพันธุ์มัน ค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง แต่อันนี้ผักตลาดเนาะ ผักกวางตุ้ง เป็นกอเป็นใบนะคะ แต่เราทิ้งไว้มันก็ดอกเนาะ นี่ค่ะ สวยๆ นะคะพี่น้อง ตรงโน้นที่เราปลูกวันนั้นนะคะ มันโตแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตัดมันขายเหมือนกัน เพราะมันโตแล้วเนาะ อันนั้นก็ผักชี ผักโขม ผักสลัดเล็กๆ อยู่ หญ้าเต็มเลย เจ้าของมันมัวแต่ป่วยอยู่เนาะ ไม่ได้มาทำ วันนี้แข็งแรงกว่าทุกวันนะคะ วันนี้กับเมื่อวานดีขึ้นมาก แข็งแรงกว่าทุกวันทุกวันนะคะ ก็คงจะได้ทำงานได้ทั้งวันนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเราจะเต็มร้อยแล้ว สุขภาพของเรา แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่น้อง จะตัดดอกผักกาดจ้อนก่อนนะคะ ผักพื้นบ้าน แล้วก็จะตัดผักหลายอย่าง ตัดกะหล่ำปีอีกนะคะ ทางโน้นน่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ